เราจะไปหาเห็ดนะครับ ไปหาเห็ดเลยพี่น้องเด้อ กินใจ โอ้ทางรถเขาแล้วตัวนี้ นี่ครับแม่แอปเปิ้ลครับ มาร์กแอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ลครับมาร์กแอปเปิ้ลครับ มันสุกหรือเปล่าปะ
อืมน้อยๆอยู่
ยังหน่อยอยู่ นี่ครับแบ็คแอปเปิ้ลครับ อ๋อนี่นะครับเอาแอปเปิ้ล ชิมเบิ่งจากหน่วยกันเด้อ
เก็บไว้ก่อนนะ เราคือยางขึ้นมาก่อนมาเก็บ
ครับครับยังขึ้นมากระบะ ครับ ไปต่อครับพี่น้องหาเห็ดครับ เห็นไหมไปแล้วครับผม มันถ้าจะซุกดีนะป่าเนาะ
ว่ายังไงเนี่ย
โอ้ใหญ่ เปิดหน่อยเปิดหน่อย เราจะหาเห็ดนะครับน้อง
หาผมที่ยาเลยเนี่ย โอ้นี่นี่นี่ว่าก็ไงอยู่แต่ว่าอยู่คนแรกเนาะ
อันนี้ครับนี่
สีดา
สีดาดาฝรั่ง
เออแต่ว่ามันใหญ่มันหน่อย อ่ะ กินได้กินได้
นะครับมาแอปเปิลครับ ไม่ต้องซื้อหากินได้ครับพี่น้อง เห็ดเขามีอยู่ เนาะ
กินสมกินเหนียวบ้านเฮา
ครับ